ต้องหาติดตาม
เฮ้ยเร็วๆนะจะถึงนี่แล้วนะ
จะถ่ายหรือจะอะไร
สวัสดีค่ะ ถ่ายวิดีโอ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากันยายน วันนี้มาเยี่ยมพ่ออีกหนึ่งวันนะคะ <laughs> อันนี้พี่สาวคนโต นี่พี่คนที่สอง เราคนที่สาม <laughs> ตอนนี้หลาน หลานกับแม่ หลานกับแม่กำลังเข้าไปเยี่ยม
สิบสิบเรียบร้อย
หลานกับแม่กำลังเข้าไปเยี่ยมพ่อ
ก็จะได้เหรียญทีหลัง
จ้า ซอยเร็วก็ได้ซอยเร็วก็ได้ง่ายได้ง่าย
พ่ออยู่ห้องไอซียูนะคะ
เพราะว่าคนดูอยู่ร้อยสี่สิบแปดคน
อือฮึ
เนี่ยคนคนเล่นอ่ะ
อยู่ในห้องนี้ค่ะ พ่อดีขึ้นแล้ว อาการดีขึ้นแล้ว
นี่
หนุนนะ
ไอ้โบ
อ้าว
กินได้ไหมกินได้
ยังเลยยัง
ได้กินได้ได้ไงเรากล่องเปิดได้ไง
อ๋อเหรอกล่องเปิดแล้วแต่เมื่อกี้
ได้ กล่องเปิดแล้วแต่ของพี่โบเห็นไหมพี่เป็น
ตัวบรรทัดบรรทัดที่ว่าคุณได้หนึ่งเหรียญอะ
อ่ากล่องเปล่า
เมื่อกี้เหมือนพี่หนุ่ยกดจิ้มช้าไปนิดนึง
ไหนนี่ไง นี่ไงได้หนึ่งเหรียญ
เมื่อกี้เหมือนพี่หนุ่ยจิ้มช้าไปนิดนึงเมื่อกี้
พี่ยังไม่แม่ไม่ได้ <laughs> พี่ยังไม่ได้
พี่จิ นี่พี่จิ๋มได้สามเหรียญแล้วเนี่ย
เออเห็นไหม
อืม
แล้วเราก็นี่จิ้มกล่องต่อไปมันมาส่งกล่องต่อไปแล้ว
เมื่อกี้กล่องม่วงยังไม่ได้ยังไม่ได้จิ้มเหรอ
เอาเข้ากล่องม่วง
เพราะว่ายังไม่ได้หัวใจให้หัวใจ
เข้ากล่องม่วงก่อนก็ได้เข้าได้
พี่ก็เล่นเกม พี่ก็เล่นเกมโทรศัพท์กันอยู่ เกมเก็บเหรียญ
โอ้ต้องให้หัวใจเขาอ่ะนะนายกก็ได้ ถึงเก็บหัวใจไว้ก่อน
หลานเข้าไปยังไม่ออกมาเลย
แต่ถ้าถึงส่งหัวใจอ่ะมันจะโดนลดไปเหรียญนึง
อ๋อก็เหมือนได้เมื่อกี้ได้มาเหรียญก็จะคืนเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
คืนเข้าไปเหรียญคือต้องให้ต้องให้ใจส้มเขาทุกครั้ง
อ๋อ
เวลาจะเข้ามาเก็บเหรียญเขา เราเข้าใจส้ม
ตอนนี้อยู่ชั้นสามนะคะ ชั้นสามที่เดิม <laughs> นู่นนู่นนู่นมีตึกหนึ่งอยู่ตรงนู้น พ่อหายดีแล้ว พ่อสบายดีแล้ว พ่อเป็นน้ำท่วมปอด พ่อน้ำท่วมปอดอย่างเดียว ตอนนี้พ่อดีขึ้นแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ออกไปเยี่ยมตามาแล้ว
ตัวเลขหัวใจ
อ๋อ เขาดึงสายออกแล้วไง นี่ <laughs> ออกมาแล้ว เอาไปเยี่ยมตาออกมาแล้ว
อืม
<laughs>
ตาเขาไม่ลืมตานะเหมือนกับเขามองไม่เห็นเขาก็เลยไม่ลืมตา
ไม่เขาง่วง
เขาง่วงเหรอ
ตาง่วงนอน
ตาง่วงนอนจะไม่ลืมตา
ดีค่ะ